สวัสดีครับผมพรศักดิ์ส่องแสงครับขอบอกเป็นภาษาอีสานบ้านผมครับพี่น้องครับ โควิดกำลังระบาดเนาะครับเดี๋ยวนี้รัฐบาลเพิ่นมียา วัคซีน ป้องกันโรคโควิดตัวใหม่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมไปลงทะเบียนและแอปหมอพร้อมเฮ็ดบ่เป็นให้ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้ อย่าลืมนะครับเด้อป้องกันไว้เนาะครับป้องกันไว้เนาะครับบ่พลาดผมก็สิไปคือกันนะครับเป็นห่วงพี่ห่วงน้อง บ่ต้องย่านครับ วัคซีนตัวใหม่มาถึงแล้ว เนาะพี่น้องเด้อ ไปครับฝ้าวไปลงทะเบียนแล้วก็แอปหมอพร้อม ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ